อ่ะโอเค นะครับพักคุยกันหน่อย อ่ะโอเคครับผมนะวิธีการ อิมโพรไวส์ นะครับก็ ฟังได้เลยครับตามนี้เลยแล้วกันนะครับนะก็อันดับแรกนะครับอย่าลืมนะครับนะฝึก แบบฟอร์มนะครับต่างๆด้วยนะก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วย นะครับแบบฟอร์ม นะครับแบบฟอร์มนี้ต้องได้ด้วยนะครับนะแบบฟอร์มของ C มีอะไรบ้างนะครับก็ทวนกันอีกทีนึง C D E ถูกไหมแล้วก็ G A ก็คือโน้ต pentatonic นะครับ เห็นไหมครับแค่นี้นะครับมันก็จะครอบคลุมเรียกว่าทุก position ของ กีตาร์แล้วนะครับแทบจะกว้างๆเลยมันดีกว่าเรารู้แค่ นะครับนะจริงๆรู้เนี่ยดีไหมดีครับรู้ได้ คือต้องไล่ให้ได้อะดีแล้วนะครับนะแต่ว่าเราต้องเขาเรียกว่าต้องมีโน้ตพวก pentatonic เนี่ยมันเป็นโน้ตเขาเรียกว่าครอบจักรวาลเลยเล่นได้หมดไม่ว่าบลูร็อกเอ่อแจ๊สหรือว่าอะไรต่างๆคันทรีอะไรอย่างเงี้ยนะคือแนวพวกนี้คือจะเล่นได้หมดเลย นะอันนี้สายมันก็จะยืดๆนิดนึงนะครับพอดีผมเปลี่ยนสายใหม่เหมือนกันนะครับนะก็อันนี้เป็น backing track ของ คีย์ C นะครับนะก็จะมีอ่า C A minor F นะฮะแล้วก็ G นะอย่างที่ผมบอกไปนะครับนะก็คือ เล่นในจังหวะที่หนึ่งให้ลงในคอร์ดต่อไปยังไงนะครับก็คือ C เราก็ต้องรู้ว่า C มีโน้ตอะไรบ้างนะครับโน้ตประกอบของ C ก็มี C E G ถูกไหมอ่า A minor มีอะไรบ้าง A ถูกไหม E แล้วก็มีอะไรครับ C ถูกไหม อ่า F มีโน้ตอะไรบ้างก็แน่นอนเป็นตัว F A แล้วก็ C ถูกไหมอ่า ต่อมาเป็น G มี G มี B แล้วก็มี D ถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยโน้ตเหล่านี้เราต้องท่องให้ได้ และที่สำคัญคือเราต้องลงในคอร์ดอ่าที่หนึ่งนะครับ ให้ได้นะครับอ่าลงในคอร์ดที่หนึ่งให้ได้นะครับอ่าสักครู่นะครับผมอ่านะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูใหม่นะครับนะครับผม C A minor เห็นไหม A minor F เห็นไหมมันจะ F แล้วก็ G มันก็จะลงเลยทีเดียวไหมต่อไป C A minor เห็นไหมครับ อ่า โอเค ผมก็จะเล่นอยู่ในสเกลนั่นแหละครับ สเกลที่เราไล่กันอยู่นี่แหละ แต่ว่าโน้ตนะครับ ในสายต่างๆ เราจำเป็นที่ต้องลงต้องรู้เลยนะครับ อ่านี่โน้ตอะไรโน้ต C ถูกไหมนี่ D E F G นะครับ ก็ค่อยๆฝึกจำไปทีละสายต้องรู้นะครับ เพราะว่าถ้าเรียนในบทต่อๆไปเนี่ยมันจะยากขึ้น แล้วก็จำจำเป็นที่ต้องรู้เลยนะ เพราะว่าเราจะมัวมานับช่องนับอะไรเงี้ย มันก็ได้นะครับ แต่ว่าเราเราต้องรู้ด้วยนะครับว่า อ๋อ นี่ที่เราดีดอยู่คือโน้ต C เห็นไหม E R C D E F G A B C เห็นไหมครับ เราต้องรู้อย่างนี้เลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเล่นอ่าในคอร์ดต่อไปอย่างสมมติ C เนี่ย อ่า I ต่อไป A minor นะครับ A minor เนี่ยมีโน้ตอะไรบ้าง ก็คือวิธีการจับคอร์ดนั่นเอง อันนี้มันจะผสมผสานกันไปนะครับ ถ้าเรารู้คอร์ดนะครับ รู้คอร์ดนะครับอ่าถ้าเรารู้คอร์ดแบบนี้เราก็จะรู้ที่ตำแหน่งของตัวโน้ตละ เราก็จะเชื่อมอ่าใช้วิธีการเชื่อมสเกลของ C ถูกไหมอ่าเพื่อไปเพื่อไปยังโน้ตอ่าในจังหวะที่หนึ่งของ A minor นะครับอ่ะเห็นไหมเนี่ยจังหวะที่หนึ่งมันจะลง F เห็นไหมถ้าเราได้คอร์ดมันก็จะไปมา F เห็นไหม อ่านะครับ อันนี้คือผมเล่นให้ดูแบบว่าง่ายๆนะครับ ลองเอ่อเรียนไปเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วคุณก็จะเข้าใจนะครับในการนำไปใช้ต่างๆนะครับนะ การไล่สเกลเป็นเป็นเรื่องดีอยู่แล้ว นะครับมันเป็นการท่องจำนะครับ แต่ว่าเราต้องมีบล็อกฟอร์ม นะบวกไปด้วยนะครับสเกลบวกบล็อกฟอร์มนะครับ มันก็จะได้แบบว่าเล่นให้มันไหลลื่นไหลลื่นไหลลื่นไปเรื่อยๆเห็นไหมอ่าเดี๋ยวลองให้ดูอีกทีนะครับ ลองแบบอ่าตาม backing track กันเลย เล่นยังไงก็เล่นไม่หมดเล่นทั้งวันเล่นทั้งคืนผมก็อิมพอไว้ได้นะเห็นไหมครับ คือไล่ให้ดูเลยแต่ละสายแต่ละเส้นนี่ไล่จนสุดคอนี่ฝั่งนี้ไปยันฝั่งนี้เลยเห็นไหมครับอ่าคืออะไรวันนี้เรายิ่งยิ่งยิ่งเรารู้เยอะเห็นไหมพอเรารู้ตำแหน่งที่มาของโน้ตเยอะๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือต้องท่องจำเป็นอ่าเป็นสายเลย C D E F G A B C เห็นไหมครับ คือถ้าจำได้หมดนะครับ เราจะกล้าไป เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยคือถ้าเราเล่นได้หมดเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับคือมันก็จะไม่มีทางตันไงถูกไหมอ่าแต่บางทีเรารู้กันแค่ อ่าบางทีเรารู้กันแค่ เขาเรียกว่าอะไร pentatonic มันก็อาจจะไม่ได้เกิดลูกใหม่ๆหรือสำเนียงใหม่ๆหรือว่าวลีใหม่ๆอะไรเงี้ยอ่ามันอาจจะไม่เกิดตรงนี้นะครับนะก็เลยอยากจะให้แบบว่าเล่นให้กว้างนะถ้าเรายิ่งเล่นกว้างเท่าไหร่นะครับมันก็จะยิ่งมีผลดีต่อเราเอาไว้แกะเพลงเอาไว้ทำลูก lick ต่างๆ เห็นไหมผมสามารถที่จะเล่นเมโลดี้กับคอร์ดไปได้ด้วย เห็นไหมมันก็จะเข้าโดยอัตโนมัติของมันเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ จัดไปนะครับนะค่อยๆเรียนค่อยๆศึกษาไปนะครับไม่ได้ตรงไหนยังไงก็ทักแชทมาบอกผมได้ผมจะได้อธิบายแล้วก็เจาะให้เป็นเป็นเป็นหัวข้อเป็นหัวข้อไปเลยนะครับอยากให้ถามมามากกว่านะครับนะถามมาได้เลยเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวชมคลิปอื่นต่อแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับท่านที่อุดหนุนเข้ามานะครับแล้วก็ท่านที่ เห็นคุณค่าในในคลิปสอนของผมแล้วกันนะครับนะก็ต้องขอบคุณจริงๆเลยนะครับจากใจเลยนะกันนะครับผมนะถ้าไม่มีพวกท่านเนี่ยไม่มีผมวันนี้แน่นอน <laughs> ขอบคุณลูกค้าขอบคุณทุกคนด้วยนะครับก็อย่าลืมนะฝากร้านผมด้วยครับรับซื้อขายกีตาร์เอฟเฟกต์ต่างๆรับแลก turn กีตาร์เอฟเฟกต์ต่างๆด้วยเลยกันนะครับนะยังไงก็ ร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งนะครับทักแชท add ไลน์มาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปดนะครับก็ มาพูดคุยกันก่อนได้นะครับนะยังไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าไม่อะไรก็ได้หมดนะครับมาสอบถามกันเนาะมาคุยกันก่อนได้จ้ะเป็นเพื่อนกันนะครับคุยกันยาวๆแล้วกันนะครับอ่าโอเคจัดไปประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินจัดไปครับผมใครที่ลงทะเบียนแล้วจัดไปหรือใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับลงทะเบียนมาได้เลยนะครับนะ add ไลน์มาได้เลยศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปด add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยจัดไปครับ